ไปแล้ว
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีจ้า
เอฟ ซี เป็นจั่งใดน้อ มีผู้เฮงผู้หยังบ่น้อคือเข้าหลายน้อยคักแท้น้อบัด สำหรับวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา ก็รู้สึกว่า ยังเข้าดีเข้าหลายน้อยอยู่คือเก่า งวดนี้คือว่าเข้าหลายเติบพู้นล่ะ ก็คิดว่าอั่น คงสิมีผู้โชคดี ในเรื่องไอ้ แนวทางของฮานอย แนวทางระหว่างไอ้หาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลง
โซ่เดี๋ยวของหมู่บ้าน มีเขายังเนี่ย
มื้อนี้วันที่ยี่โอ้วันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา
ยี่สิบสองอันของหมู่ที่ผ่านมาจ้ะ ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด มีเก้าสามหกศูนย์ รวมฮานอยเจ็ดแปด เจ็ด เจ็ดแปด สองสี่ แล้วก็มีเข่า แล้วก็มีเข่า หมู่บ้านนี่มีเข่า ลาวสตาร์สองแปดกาชาด เก้าสาม ข้างล่างก็ศูนย์เจ็ดพิเศษเข่าหกสามข้างล่างเจ็ดสี่ ปกติเข่าสามตัวหกเก้าศูนย์แล้วก็สองตัวล่างก็เก้าศูนย์ โอ้นับว่าเข่าหลายค่ะ เข่าหลายน้อยอยู่หมู่บ้าน เอฟ ซี ก็สิโชคดีกันเนาะหมู่บ้าน นี่กัน หาเงินยามหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลง <laughs> ตายไงนี่ เข้าหลายหมู่บ้านนี่ น้อยก็ได้
มื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากคือเก่าล่ะครับ
มื้อนี้มีลาวพัฒนา
สำหรับไอ้ ฮานอยมื้อนี้ก็มีสิทธิ์ร่วมของไอ้ ลาวพัฒนา ให้ช่วงนี้ให้ระวังเลขเบิ้ล ให้ใส่ใจกับเลขเบิ้ลครับช่วงนี้เลขเบิ้ลอยากมาดีจักหน่อย เอาใส่ใจกับเลขเบิ้ลไว้ ครับเบิ่งวันที่ยี่สิบสามครับ
วันที่ยี่สิบสามก็มี ลาวสตาร์ลาวพัฒนาเฉพาะกิจกาชาดมี ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง แล้วก็ ร่วมห้าน้อย ร่วมห้าน้อยก็มี สองแปดสามเก้าเลขเบิ้ลก็เก้าเก้าสามสาม จ้าเอาลง รวมฮานอยวันนี้ มื้อนี้ก็มีลาวพัฒนามื้อนี้
บัดนี้ บัดนี้สิให้เบิ่งเต็มๆระหว่างของมื้อวานนี่กับมื้อนี้
ลาวพัฒนา อันใด
ของมื้อวานกับมื้อนี้มีมาให้เบิ่งเต็มๆอยู่
อืมกินข้าว ของเมื่อวานนี่อันอิหยัง
ครับ ให้มองเปรียบเทียบกันครับ
เอาให้เปรียบเทียบจ้ะ มีวันที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามเปรียบเทียบกัน
ระหว่างมันเข้าแบบใดมันเคยเข้าแบบจับคู่แบบใดก็ คงสิ คงสิมองเห็นภาพว่าเราสิจับคู่แบบใดไปแบบใดนำ
มันบ่เห็นทางเทิงหมดนี่นี่ ยับออกบ่ไกลโพดยับเข้ามาอีกจักหน่อยยกขึ้นมาแถวใต้บ่เห็นแถวใต้ยังบ่เห็นอีกเออเห็นแล้วซ้ำนี่ล่ะ เพิ่นให้เปรียบเทียบเบิ่งของเมื่อวานกับมื้อนี้ค่ะ ที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามยกขึ้นเปรียบเทียบเปรียบเทียบแบบใดพ่อใหญ่นี่
เปรียบเทียบระหว่างอั่นเราสิจับคู่ มันเคยออกแบบนี้มันออกคู่แบบใดจับจั่งใดจั่งสิเป็นจั่งสิมาเป็นตัวออกได้
เมื่อวานก็เก้าสามแล้วเก้าสามก็อยู่นี่
ครับ
ศูนย์เจ็ดก็อยู่
ครับแค่นี้ครับ
นี่เนาะ ถือว่าเข้าดีเนาะ เลขหาอิหยังก็หาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงเพิ่นว่า
ใส่จับคู่ได้ฮะนี่ เอาให้เพิ่นเบิ่งแหม
ของของมื้อนี้ติ
เออจับคู่ไว้จั่งใดให้เพิ่นเบิ่งดู
เอา อันนี้ของมื้อนี้เพิ่นจับคู่ให้ ของมื้อนี้กับ ลาวสตาร์ลาวพัฒนาเฉพาะจิตกาชาด มีศูนย์เจ็ดสี่จับคู่ให้ก็มี ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เลขเบิ้ลก็เก้าเก้าสามสาม
ครับ
รวมห้าน้อยก็มีสองแปดสามเก้าจับคู่ให้ก็ สามแปด สองเก้าสองแปด แปดเก้าค่ะ จับคู่ให้หัน
สำสำหรับเลขเบิ้ลก็มีเด้อครับ
เลขเบิ้ลก็เก้าเก้าสามสาม
เออพอเว้าต่อ
ถ้า เอฟ ซี มักตัวใดก็เอาไปจับเองก็ได้จ้าอันนี้จับให้บ่หลายคู่
เลขคู่นี่
สี่คู่
เหมาะสำหรับที่เราสิเอาไปเล่นคู่นั้นคู่นี้จั่งซี้ก็ได้เอาเอาไปใส่เอาเพราะว่าเลขเด่นมันมีสิทธิ์มาหลายกว่า
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแคปหน้าจอ
อย่าลืมอั่นกดอั่นไลก์กดแชร์ของช่องแม่ตุ๋ยเด้อครับจั่งสิเห็นเร็ว
ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันแต่ขอฝากช่องน้องใหม่
สิได้อั่นเห็นเร็วขึ้นจักหน่อยครับ
น้องใหม่ยังกำลังฝึกหัดอยู่
มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็นหน้าหมอรวยอยู่จักไปจั่งใด ก็เลยรอหมอรวยมื้อนี้ก็เลยช้าหน่อยหนึ่ง ก็คิดว่าส่งให้เร็วคือเก่าครับช้าหน่อยหนึ่ง
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ หมอรวยมื้อนี้สงสัยติดธุระสวยแล้วบ่เห็นก็เลยมาถ่ายทำช่องเดียว
เอาแค่นี้ล่ะพี่น้องสิบ่ทันได้เบิ่งอั่น
ถ้าเพิ่นสวยจ้ะ
สิพี่น้องสิบ่ทันได้เบิ่งเลขเบิ่งหยังมันสวยแล้ว
อันขอให้ เอฟ ซี โชคๆมั่นๆเด้อจ้ามื้อแลง สวัสดีค่ะ